ได้ฤกษ์แล้วนะคะ เอาซอสมา
ซอสไม่ได้อยู่ตรงนั้นเหรอ น่ะ
ผัดเนื้อสะตอนะคะทุกคน ใส่ซอสด้วย ดันใส่น้ำปลาไปด้วย ลืมว่าพริกแกงมันเค็มทุกคน จะตัดน้ำตาลสักหน่อย ว่า ไปไหนเนี่ยเธอ ไม่ใช่อะไรนะทุกคน <coughs> จะเคี่ยวเนื้อสักหน่อยนึง กลัวมันเหนียว เหนียวก็จะเคี้ยวไม่ไหว ข้างบ้านก็ถมที่ เราก็เลยปิดหน้าต่างหมด แดดก็ร้อน โอ้โห เสียงคุณท่านคิด ฝนตกก็ดัง แดดออกก็ดัง ลมพัดก็แรงก็ดัง ขออีกสักแป๊บนึงนะคะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ กลัวเคี้ยวไม่ไหว ผัดพริกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกินกี่วันนะทุกคน เมื่อวานเนี่ยลาบหมูก็ หลังจากแบ่งให้หมวยแล้ว หมวยก็ยังมากินกับย่าอีกนะ มันก็ยังไม่หมดทุกคน อุ่นอะไร อุ่นแกงเหลือง กินไปสองสามคำ พอสะตอมาเลิกเลยค่ะ เก็บแกงเหลืองเข้าตู้เย็นไป ไม่ได้กิน เมื่อวานก็กินสะตอกับน้ำพริก เมื่อเช้าก็สะตอกับน้ำพริกทุกคน น้ำพริกแม่ปูน่ะ เอาแล้วเนาะ น่าจะโอเคแล้วแหละ อันนี้สะตอแกะไว้นะคะ ใส่เลยค่ะ อยู่คนเดียวทำกับข้าวบ่อยก็ไม่ดีนะ กินไม่ทัน ที่แม่ปูพูดน่ะถูกแน่นอน <laughs> อันนี้เป็นใบมะกรูดนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย โอ้โห เสียงดัง เสร็จแล้วค่ะ ผัดสะตอนะคะ ผัดง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ก็ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สักเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ